สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับ sjc เซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ตลาดเดือดแน่เมื่อ All New Honda brv กำลังจะเข้ามาทำตลาดที่เมืองไทยเร็วๆนี้ พร้อมโค่นแชมป์รถขายดีอย่าง Xpander และ Xpander Cross และเตะตัดขา Veloz ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่ในขณะนี้ พร้อมกับขยี้ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ด้วย Honda Sensing สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ชมคลิปนี้ให้จบก่อน ตัดสินใจได้ทันทีเลยครับ สำหรับ All New Honda brv ได้ทำการเปิดตัวไปแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมาในประเทศอินโดนีเซีย ผลิตที่อินโดนีเซียแล้วทำการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในส่วนของประเทศไทยก็จะมีการนำเข้ามาในเร็วๆนี้ ราคาที่คาดการณ์กันไว้น่าจะอยู่ที่ราวๆ เก้าแสน ต้นๆ จนไปถึง เก้าแสน ปลายๆ สำหรับตัวท็อปแล้วจ่าย หนึ่ง ล้านมีทอนนิดหน่อย ได้ออปชั่นอะไรบ้างสำหรับราคานี้ มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยระบบ Remote Engine Start สามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้รอล่วงหน้าได้ ระบบนี้จะเหมาะกับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ลองนึกภาพตามนะครับ เราจอดรถไว้กลางแดดร้อนๆ ก่อนจะเดินมาถึงตัวรถ เราสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดแอร์ไว้รอเลยก็ได้ ไม่ต้องเอาดากนุ่มๆของเราไปทนนั่งทับเบาะร้อนๆอีกต่อไป ไฟ Daylight เป็นแบบท่อนำแสง แอล อี ดี ทรง J-Shape มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบหลายโคมเรียงกัน ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกัน เสริมความปลอดภัยด้วยระบบ เอ เอช บี หรือระบบไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดูหล่อจนสาวตะลึงตาเหลือกกันเลยทีเดียว กับคนมันหล่อเนาะ เสริมความหรูหราด้วยล้อแม็กปัดเงาขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ช่วยให้รถของเราดูแพงตลอดการเดินทาง เสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่ในเมืองด้วยระบบ ซี เอ็ม บี เอส หรือระบบป้องกันการชนด้านหน้า ขอโทษเด้อหมอ เกือบมันขาดเครื่องเนาะเจ้าเนาะ ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะเปลี่ยนเลนด้วย Honda Lane Watch ระบบ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control ระบบ แอล ซี ดี เอ็น ช่วยเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบ แอล เค เอ เอส ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ช่วยเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ เบรกได้อย่างปลอดภัยมั่นใจยิ่งกว่าด้วยระบบป้องกันล้อล็อกในขณะเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบ เอช เอส เอ ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ไอ วี เทค ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เห็นสเปคแล้วผมก็เชื่อว่าอาจจะไปถูกใจ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีหลายๆท่าน แต่ก็ติดอยู่ตรงที่ว่ารถคันเก่ายังผ่อนไม่หมด แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ รถที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยก็สามารถเทิร์นได้ ผมมีคลิปดีๆมาฝาก เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง เลือกชมคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ เอฟ ซี ห่วยห่าข่อยลืมกระเป๋าตังค์แม่เฒ่า อีกแล้วน้อ เอากุญแจมา เดี๋ยวข่อยพาไปเอา อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ โอ้ก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี แตะที่ลิงก์ได้เลย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ